โดมีโซมี
เก่ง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 ขึ้น
โดมีโซมีโด
กระโดดข้าม
โดมีโซมีโด
ถ้าหาโดเจอในการเปลี่ยนคอร์ดอย่างนี้ที่มันไม่ได้ นั่นคือหูเราเริ่มดีขึ้นแล้วนะอย่างที่สองคือแยก เราเรียกว่ามันเป็นอะไรนะคะ broken ใช่ไหม broken chord แตกออกไปพอแตกออกไปปั๊บหนูก็จะเจอ1 3 5แล้วหนูก็จะทำไมกันได้ประสานกันได้ อ่ะ
เป็น perfect
ตอนนี้เราให้น้องเฟย์เป็น1เราให้แก้วเป็น3เราให้เจ๊ใหญ่เป็น5
เจ๊ใหญ่
เป็นสาวที่สุดนะแบบไม่ได้หมายความว่าโตที่สุดอ่ะโอเค1 3 5นึกเสียงในใจแล้วร้องคำว่าฮูฮู โอเค sustain คือร้องของตัวเองนะคะพร้อมกันหายใจพร้อมกันเลิกพร้อมกันใน4จังหวะหายใจตั้งเสียงนะฟังคอร์ดแล้วตั้งเสียงหาของตัวเองให้เจออันนี้นั่นแบบดีด harmony ใช่ไหมถ้าเราจะแยกมันคือ ถ้าเราฟังคอร์ดแล้วเราแยกของตัวเองออกเจอเราจะประสานทุกเพลงได้หมดลองดูนะ แกนี่ช่วยนะช่วยนะ1 2 3 3 4โอเคเสียงถูกแต่อะไรรู้ไหมกลัว ร้องเงี้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเสียงไม่เท่ากัน
เฮ้ยร้องเพลงไม่มีผิด
เดี๋ยวไม่ blend เดี๋ยวไม่ blend
นะแบบไม่ได้ตัดเงิน ไม่มีอะไร
ไม่ ค่อย
อ่ะร้องมาดังๆมั่นใจลูกเราจะรู้ว่าผิดแต่เมื่อเราร้องดังแล้วเราจะไม่ผิดอีกเพราะเราจะเรียนรู้มันแต่ถ้าเรากลัวอย่างเงี้ย เราก็จะประสานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ กล้องก็เกือบตกเก้าอี้เอา อ่ะ1 3 5ตั้งเสียง1 2 3ดังๆ โอเคเห็นไหมอย่างนี้คือ balance เสมอสวยทีนี้เวลาเราลองประสานมันง่ายอย่างนี้ไหม มันโน้ตเดียวอย่างนี้ไหม โอเคถ้าสมมุตินะ เอาเพลงง่ายที่สุดถ้าสมมุตินะ
ได้
อันนี้คือในก่อนนี้เมโลดี้มันดันเริ่มที่เร เราไม่ต้องสนใจว่าเป็นตัวเรเอาตัวนี้เป็นหนึ่ง เห็นไหม มันก็จะขยายไป1 3 5 1 3 5โอเค ถ้าสมมุตินะใครเป็นเมโลดี้ คนนี้ ทีนี้ดูซิใครจะประสานตัวต่อไปถ้าสมมุตินะ ถ้าสมมุตินะ ถ้าสมมุตินะ ถ้าสมมุตินะเจอไหม pattern เป็นยังไงลูก pattern เดียวกันไหมถ้าเมโลดี้ตืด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 เสียงที่สองก็ เสียงที่สามก็ โน้ตเดียวกันแล้วก็ลงทีนี้เจ๊จะท่องอะไรเนี่ยเจ๊เป็นเมโลดี้เจ๊จะท่องอะไรอ่ะเจ๊นั่งท่องเอาถ้า ร้อง pattern ของตัวเอง1 2 3
ถ้าสมมุติ
เจอไหม เพราะนั้น a cappella คือเขาร้องทั้งหมดคำว่า a cappella คือร้องทั้งหมดอ่ะ
เวลาเซเว่น
ยังนี่เราเพิ่ง3โน้ตนะ เราเพิ่ง3โน้ต
ตื่นเต้นเลย
ถ้าสมมุติ โอ้แม่เจ้าตายแล้วสิ มันข้ามใช่ไหมลูก อันนี้แก้วไม่ต้องท่องของน้องฟางเริ่มตรงไหน ถ้าสมมุติ เห็นไหมวิธีการกระโดดมันก็กระโดดเหมือนกัน ไล่ลงมา5ตัว ถ้าสมมุติ ของฟางของเฟย์ถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติ
ว่าเธอไม่ใช่ฉัน
ฉัน
ไม่ใช่เธอ
เอาเนื้อที่ถูกเอาเนื้อที่ถูกเอาแค่ประโยคเดียวดูเหมือนยาก
ถ้าเธอไม่ใช่เธอ
สมมุติ
บ้าเหรอเธอไม่ใช่เธอ
ถ้าสมมุติ ถ้าเธอไม่ใช่เธอโอเคนี่เมโลดี้นะเสียงที่3ถ้าสมมุติ ถ้าเธอไม่ใช่เธอถ้าสมมุติ ถ้าเธอไม่ใช่เธอ ลองดูสามคน ตั้งเสียงแรกก่อนนะแล้วที่เหลือมันจะง่ายลูกถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติ1 2 3ถ้าสมมุติ ถ้าเธอไม่ใช่เธอถูกต้องเห็นปะทีนี้พอเจอเทคนิคอย่างนี้ง่ายๆไม่ว่าหนูเจอเพลงอะไรทีนี้น้าแหม่มจะบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องใส่เสียงประสานในทุกๆคำโดยมากแล้วถ้าเป็น girl group เนี่ยเราจะใส่เสียงประสานในจุดที่มันเป็นตัวสำคัญ ตุ้มตุ้มตุ้มแล้วเราก็เอาตรงนั้นเป็นโฟกัสเพราะว่าถ้าเราร้องประสานกันหมดไอ้ feel ที่มันควรจะเป็น girl gang ที่แบบว่ามีท่อนซ่าท่อนอะไรมันจะหายไปมันจะกลายเป็นคอรัสเราจะกลายเป็นแบบ chorus line เราจะกลายเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งผิดไหมคะแต่ถ้าเอาให้เอาง่ายๆเอาล่ะ ทดสอบ ทีนี้สลับกันบ้าง พี่ฟางเป็นตัวโด ตัวมี เห็นไหมเราต้องสลับกันได้นะสลับกันได้นะโอเคร้องคำว่ายายยายยาย ยายยายยาย อ่ะที่เหลือตัวสาม เห็นไหมมันต้องเดินตามกระไดเดียวกันและยายยายยายที่สำคัญถ้าเมโลดี้เขาร้องไหลยังไงที่เหลือต้องไหลอย่างนั้นเช่นยายยายยายใช่ไหมลูกหนูจะร้องยังไงอ่ะหนูร้องเป็นต้นแบบให้น้ำหม่ำซิ
ยายยายยาย
ทื่อๆนะ ไม่เอาลีลาใช่ไหมยาย
ไม่เอา ให้รอดก่อน
กลัวนี่นะยาย เสียงที่สามหาเสียงที่ห้า เห็นไหมหา1 3 5เจอแล้วดู pattern ของเมโลดี้ ไอตัวกลางอ่ะดังๆหน่อย โอเคอ่ะ1 3 5ดังๆแก้วดังๆ1 2 3ยายยายยายเลิศ ยายอ่ะ ทุกคนร้องเหมือนเดิมหาตัวที่3หาตัวที่5เห็นไหมเหมือนกันลูก เปลี่ยนคีย์แล้วตั้งเตเตเต แก้วใจของดิฉันกลัวแล้วนางเริ่มหน้านางแยงแยงฉันจะทำผิดหรือทำถูกอ่ะ1 3 5 1 2 3ถูกแล้วกลัวอะไรตั้งเสียงแรก ไป ถูกต้องถูกต้องทั้ง3คน เฟย์ถูกแล้วร้องดังๆลูก อันนี้ถูกอยู่แล้วแก้วดังๆ ถูก ทุกคนถูกหมดแก้วดังที่สุด โอเค1อีกทีเส้นสุดท้าย1 2 3เพราะนั้นถ้าเมโลดี้มันเป็นอะไรที่ขึ้นหรือลงอย่างไร เราก็ร้องตามนั้นอ่ะแก้วใจไปเปิดเพลงของตัวเองสิลูกก่อนที่หนูจะเครียดกันกว่านี้
ค่ะ เพลงนั่นแหละ
เลิกเพลงเมื่อกี้แหละที่เราซ้อมกันน่ะแล้วเดี๋ยวเราจะลองดูกับเพลงของเราเองเพราะมันจะง่ายขึ้นความจะได้ไม่เครียด
เลิกกัน ไปไหนเนี่ยค่ะ
โอ้โห เพลงนี้เนี่ย
แน่นอน
ยากเลยอ่ะ
เอาแค่ท่อนสั้นๆไม่ยากหรอก
ได้ใจความ
เอาแค่ท่อนสั้นๆนะเรียนแล้วต้องเอาไปใช้สิลูกถ้าเรียนแล้วเอาไปใช้ไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์
Yeah อันนี้ไม่ได้เปิดป่ะ
สวยมาก เอ้ย อ่ะอย่างเงี้ยไม่ต้องประสานถูกไหม เอาว่าทำให้ชีวิตเครียด ตาย อันนี้ใครคุมอัดลูกพี่ไอปูเหมือนเดิมปะ
ค่ะพี่ไอโฟ
อันนี้ไม่ต้องนะนี่ก็เป็นส่วนเดียวไป
จะรู้ดี ณจนนาทีนี้ ไม่รักใครได้เหมือนเธอแต่สุดท้ายรักกันก็ยิ่ง
เก่ง ท้ายรักกันก็ยิ่งเหงา แล้วไม่มีใครกดให้นะแม่ใช่ป่ะแก้วอยู่ตรงนั้นนะลูกไป เอาตรงนี้ค่ะ พอส อ่ะ หยุดเมโลดี้ว่าอะไร เลิกกันนะ เธอ ไอ้นี่ไม่ต้อง เลิกกันนะเห็นไหมโซมีโซ เลิกกันนะ เธอ เลิกกันนะเธอ เลิกกันนะเธอ เลิกกันนะ เธอเธอ เอาสองคนนี้อันนี้ของฟางเป็นเมโลดี้ใช่ไหม เลิกกันนะ เธอ โอเค ตัวเดียวกับของเขา เลิกกันนะ เธอ แค่นี้เองเลิกกันนะเธอ ฟังเสียง เลิกกันนะเธอ เห็นไหมได้ลายประสานแล้วไม่ยากด้วยเพราะนั้นมันจะมีวิธีไกด์ว่าพอเขาฮื้อมาเราตั้งเสียงเลยตึงตึงตึง เลิกกันนะเธอ ของแก้ว แก้วใช้เสียงเดียวกัน เลิกกันนะเธอ
ชอบใช่ไหมเสียงต่ำอะ
แก้วชอบนี่ลูกเขาเรียกว่า unison ใช่ป่ะ เลิกกันนะ เธอ ร้องเบาๆ แก้วก็จะร้องเสียงเดียวกับเฟย์แต่เป็นลายต่ำหรือแก้วจะร้องเพิ่มเลิก เลิกแก้วจะมาเจอตรงนี้เลิกกันนะ เธอ ยิ่งง่ายเลย เลิกกันนะเธอ ปัญหาคือเสียงของแก้วแก้วจะหาตัวนี้ไม่เจอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะเอิ๊กไปทางไหนมาทางไหนนะ มีแต่คนมาถาม